Audio Jungle.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเฮียต้น ชาแนลนะครับเดี๋ยวขออนุญาตถอดแมสเนาะนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันที่ร้านเจ๊แพรโคตรละยำนะครับอำเภอพนัสนิคมนะครับจังหวัดชลบุรี ซึ่งตอนนี้นะครับผมได้ข่าวมาว่าเจ๊แพรเนี่ยคือเจ๊แพรร่างใหม่เก๋ไก๋ใสไลกว่าเดิมนะครับเดี๋ยวเราจะไปคุยกับเจ๊แพรกันว่าเจ๊แพรไปทำอะไรมาทำไมสวยได้ขนาดนี้นะครับนะ ป่ะเดี๋ยวเราไปคุยกับเจ๊แพรกันครับ อ๋อเจ๊แพรอยู่ตรงนี้พอดีเลยนะครับทุกคน นี่ร้านหยุดทุกวันจันทร์นะครับ เข้ามาก็สแกนก่อนเนาะ อุณหภูมิ สามสิบหกจุดสอง ปกตินะครับ นี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้เป็นไงบ้างในนี้ได้ข่าวว่ามีแต่คนบอกว่าเจ๊แพรสวยขึ้นเยอะเลย
จริงว่าแล้วแล้วสวยจริงไหม
จริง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 อันนี้
<laughs>
confirm confirm
เออขอบคุณมากเลยค่ะ
บอกต้องบอกถามว่าไปทำอะไรมาทำไมสวยขนาดนี้
บอกไม่ถูกทำทุกอย่าง
ทำทั้งล่างทำทุกอย่าง
เออเอาขอเป็นว่าทำทุกอย่างแล้วกัน
เออจริงนะทุกคนบางคนก็จะบอกว่าไม่ได้ทำไม่ทำอะไรเลยสวยเองธรรมชาติช่วงนี้ขอ
โอ้ไม่จริงค่ะสวดมนต์แล้วไม่สามารถที่จะสวยเองได้
<laughs> โอ้แต่สวยจริงสวยจริงตอนนี้
<laughs> สวยขึ้นใช่ไหม
น้ำหนักลงไปเยอะเลยใช่ไหม
สามสิบกว่าโลอยู่ค่ะ
สามสิบกว่าโล
ใช่ค่ะ
โอ้นี่นี่นี่มาดูมาดูกันอันนี้คือยำอะไรเอ่ย
คนละยำทั้งร้านค่ะพี่
นี่ยำทั้งร้าน
ใช่ค่ะ
อันนี้ห้าร้อยบาทใช่ไหมครับทุกคน
อ่าใช่ใช่ค่ะเป็นเมนูขายดิบขายดี
นี่ โอ้แล้วก็มีไข่นี่
ใช
หอยนางหอยนางรม
่
ไข่แมงดาไข่ปู
ค่ะแล้วก็ไข่ปลาริวกิว
ไข่ปลาริวกิว
อันนี้ลูกค้าสั่งแบบสุกนะคะทุกอย่างก็จะได้แบบแบบแบบสุกไป
อ๋อ อ่า
โอเคเรียบร้อย
แล้วก็มีปลากรอบมีหอมเจียวอืม
ค่ะเอาเตรียมเสิร์ฟหน่อย
นะครับ นี่เป็นเมนูขายดีเนาะแล้วเมนูอื่นนะไหนขายดีมากขายดีที่สุด
ก็จะเป็นพวกไข่สี่ไข่ห้าไข่สามไข
สี่ไข่ห้าไข่อ่า
่ ใช่อาจจะขอแป๊บหนึ่ง
นี่นี่มาดูตรงนี้เดี๋ยวเรามาแอบดูก่อน นี่แล้วของทอดที่นี่ก็ยืนหนึ่งนะ นี่หมูกรอบหมูสามชั้นทอดนะครับปีกไก่ทอด ทีนี้ก็จะเป็นยำสไตล์โคตรม่วงเนาะ
คู่ค่ะยำผักค่ะ
อืมเดี๋ยวเราก็ดู ช่วงนี้เจ๊แพรอาจจะยุ่งนิดนึงนะเพราะว่าวันเสาร์อาทิตย์ด้วยลูกค้าก็จะเยอะ
จุก
เราก็จะถ่ายนิ่งๆหน่อย
ๆได้ค่ะสอบถามได้นะคะ
<laughs> ชวนคุยเยอะชวนคุยเยอะเดี๋ยวสติเดี๋ยวเดี๋ยวแบบว่าเดี๋ยวเบลอร์
อ๋อได้ได้ได้ บอลตอบมาก่อน กลับบ้านกลับบ้าน
แต่ยำทั้งร้านนี้จะไม่มีแซลมอนใช่ไหมฮะ
ไม่มีค่ะแต่มันสามารถเพิ่มได้อะค่ะ
อ๋อแต่เพิ่มได้ก็บวกไปอีก
แปดสิบบาทค่ะจากเดิมจากเดิมแซลมอนจานละร้อยอย่างเงี้ยเราก็คิดแค่แปดสิบ
แปดสิบบาท อ๋อ ก็จะลดลงไปยี่สิบบาท
ใช่ค่ะ
แต่ก็ได้ปริมาณแซลมอนเท่ากัน
คุณคุณเนตรอะ
ใช่ค่ะก็กระปุกหนึ่งเลยขอขอมะนาวนะขอมะนาวลูกหน่อยบอล
อ๋อกระปุกหนึ่งนี่นะฮะทุกคนกระปุกอยู่เท่านี้
มาม่าลูกไม่มี คุณเนตรคุณเนตร เดี๋ยวเดี๋ยวเวลาเสิร์ฟค่อยบอกเขาก็ได้
แล้วร้านตอนนี้คือหยุดวัน
วันจันทร์ค่ะหยุดทุกวันจันทร์ค่ะ
หยุดวันจันทร์วันเดียวเนาะ เปิดร้านตั้งแต่กี่โมงเอ่ย
เก้าโมงครึ่งแต่วันนี้ลูกค้าเหมือนจะมาประมาณแปดโมงเจ็ดโมง
อ๋อก็แล้วแต่เนาะก็บางทีถ้าหากว่าจัดของเสร็จไวก็ลูกค้ามาก็ทำก่อน
ใช่ใช่ค่ะใช่ ค่ะแล้วก็อาจจะ
แต่โดยเฉลี่ยก็คือประมาณเก้าโมงเก้าโมงครึ่ง
เก้าโมงครึ่งใช่ใช่ค่ะเวลาประมาณนั้นเลย
ถึงประมาณทุ่มสองทุ่ม
ไม่ถึงประมาณ
ไม่ถึง
ถ้าวันเสาร์อาทิตย์นี้ก็ประมาณสักสี่โมงอะเต็มที่
อ่าสี่โมงก็หมดแล้วเนาะ
แนะนำให้มาเร็วนิดนึง
อ่าทุกคนถ้าใครจะมานะครับอย่าอย่ามัวรอนะครับอย่ามามามาแบบว่ารอมื้อเย็นแล้วค่อยมาอย่างนี้
ใช่
ไม่ทันนะครับถ้ามาก็คือเนี่ยสี่โมงครึ่งก็หมดแล้วตอนเนี้ย
ค่ะ เสาร์อาทิตย์ขอนิดนึง
อืมใช่
เร็วหน่อย
โหแต่ว่าช่วงนั้นก็ต้องหยุดร้านไปใช่ไหมช่วงโควิด
ใช่ค่ะ
อืมแต่นะคุณแม่แล้วถึงก็ถือได้ถือโอกาสแบบว่าแปลงร่าง
ไป ไปแปลงร่างไปแปลงโฉมตัวเองไปเลย
<laughs>
ประชดโควิดไปเลย
อืม แต่ก็สวยสวยแบบนี่เลยนะ สวยได้ใจเลยตอนนี้
โอ้ขอบคุณมากเลยค่ะ
<laughs>
อ่าเป็นไฟคุณปวีนา
กลับบ้านดีกว่าบอลไม่เป็นไรเทไปเลย
อืม
มิ้นมิ้นเป็นไฟคุณปวีนาเด้อ
อันนี้ยำอะไรเอ่ย
อันนี้จะเป็นยำทะเลอันนี้เดี๋ยวขอทำบิลกลับบ้านก่อนสักบิลสองบิลเพราะว่าต้องสลับกันนะคะ
ครับ อืมแล้วมีทางลูกค้านี่สังเกตว่าลูกค้าที่มาไม่หยุดเลยนะเดี๋ยวนี่ให้เดี๋ยวให้ดูข้างนอกนะครับถ้าทุกคนเห็นข้างนอก
รวดเดียว
ข้างนอกนี้คือเพียบเลย
ไม่ใช่งานกฐินนะ
<laughs> เหมือนเหมือนจริงๆด้วย <laughs> นี่แล้วดูในร้านในร้านก็ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าแบบว่านี่นะครับ นี่โต๊ะก็เต็มทุกโต๊ะนะครับ ตอนนี้ก็กำลังทยอยกันเข้ามา ที่ว่านี้ก็เพิ่งเก็บไปแล้วก็รอข้างนอกเข้ามานะครับ
ใช่เรียกเป็นเซตๆขึ้นมาเลย
อืม แล้วก็ไม่ได้มีแค่ ทุกคนไม่ได้มีแค่มุมนี้นะ ยังมีซุ้มที่อยู่ด้านข้างๆตรงนู้นอีก
โซนริมน้ำค่ะ
โซนริมน้ำ ตรงนี้ก็อากาศดีเนาะตรงนี้มันมีเป็นริมน้ำมันก็จะมีลมโชยเข้ามา
ดีมากค่ะถ้าฝนไม่ตก <laughs> แอบเสียวๆวันนี้อยู่นะ
<laughs> แต่ว่ามันชอบตกตอนเย็น
ใช่ค่ะขอให้ตกตอนหมดแล้ว
อ่า น่าจะหมดแล้วนะ เมื่อวานนี้ก็ตกตอนเย็น
ขอถุงมือเปลี่ยนหน่อยนิ่ม อันนี้จะบินโตละอ๋อกลับบ้านอีกอันหนึ่ง
อืม นี่โอเคนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปรอถ่ายตอนชิมกันอีกทีนึง วันนี้ก็เดี๋ยวให้เจ๊แพรได้แบบว่าทำให้ของให้ลูกค้าสะดวกสะดวกกัน
ได้ค่ะ
นะฮะโอเคนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกัน นี่ตอนนี้เราก็อยู่กับชีเน่ชาแนลด้วยนะ
เธอต้องกินไก่ ไก่นางอร่อยมาก ฉันบอกเลยนี่ไก่อันนี้เขาเรียกว่าไก่หมักน้ำอ้อย
นี่ แต่หมักน้ำอ้อยคือ
เพราะว่ามันหวานมาก
หวาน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 
แต่อร่อยจริงฉ่ำบอกเลย
แต่กัน
แล้วรู้นี่รู้จักยางนี่ ตัวเก่งมิสทิฟฟานี่ปีล่าสุด
อ่าปีล่าสุดนะครับ
อืมน้องเหมยเหมย
แนะนำแนะนำ แนะนำตัวแบบนางงามหน่อย
น้องบอลชลบุรีค่ะ
ไม่ใช่ต้อง
เออ มีจริตมิสแกรน
ต้องโคตรระยำสิ
นางได้ออกทุกช่องนะตรงนี้น่ะบอกเลย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ต้องบอกว่าอะไรนะต้องมีคนละยำด้วยเอาใหม่
สวัสดีค่ะ น้องบอลโคตรระยำค่ะ
เออ
เออ พูดไปพูดมา รวยเลย ตัดออกด้วยนะ
โอเค ป่าป่าป่า
ของที่หน่อย ก็คือกัดกู
หมูยอยั่วๆครับ นี่ทุกคนครับก็ตอนนี้รีบทานเรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวมาให้เจ๊แพรฝากร้านหน่อยนะครับ
ค่ะฝากร้านเจ๊แพรโคตรละยำพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีด้วยนะคะ ร้านหยุดทุกวันจันทร์นะคะ เปิดตั้งแต่เก้าโมงครึ่งไปต้นไปจนกว่าของจะหมดเลยค่ะ
อื มครับผมใครมาก็อย่าเผลอมาวันจันทร์นะครับเดี๋ยวไม่ได้ทานนะครับโอเค
ใช่ค่ะ
นะครับก็ใครเข้ามาดูแล้วนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายครับ
สวัสดีค่ะ